ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะที่มูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด ภายในกรมทหารราบที่ หนึ่ง มหาดเล็กรักษาพระองค์พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เปิดโอกาสให้ผู้บัญชาการเหล่าทัพและตำรวจนายทหารชั้นผู้ใหญ่ บุคคลสำคัญรวมถึงหน่วยงานต่างๆ เดินทางเข้าอวยพรวันคล้ายวันเกิดครบรอบ เจ็ดสิบ ปี ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ อย่างเช่นพลเอกสิริชัยดิษกุล ปลัดกระทรวงกลาโหมพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการทหารบกพลเอกตรีทศสนแจ้งผู้บัญชาการทหารอากาศพลเรือเอกไกรสอนจันสุวานิชผู้บัญชาการทหารเรือและพลเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นอกจากนี้นะคะยังมีพลเอกธีรชัยนาควานิชผู้ช่วยผู้ ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกคน คนที่หนึ่งนะคะและพลเอกปรีชาจันโอชาผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกคนที่สองซึ่งเป็นแคนดิเดตนะคะเข้ารับตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่รวมถึงแคนดิเดตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เข้าร่วมอวยพรวันเกิดพลเอกประวิตรด้วยเช่นกันทำให้บรรยากาศในปีนี้นะคะเป็นไปด้วยความชื่นมื่นและคึกคักมากกว่าทุกปีค่ะ
ใช่ครับโดยที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการทหารบกนะครับท่านก็ตบเท้านำคณะนายทหารในสังกัดของกระทรวงกลาโหมพร้อมกับผู้บัญชาการเหล่าทัพและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับนำกล่าวคำอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิด เจ็ดสิบ ปีครับบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาได้เห็นความวิริยะอุตสาหะของพลเอกประวิตรในการสร้างความสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นในประเทศอย่างยั่งยืนตลอดจนยังปฏิบัติงานเพื่อชาติสร้างประโยชน์และเป็นแบบอย่างในการพัฒนาประเทศได้ต่อไปด้วยนะครับซึ่งหลังจากที่นายทหารระดับสูงต่างๆเนี่ยนะครับได้อวยพรแล้วเสร็จพลเอกประวิตรท่านก็ได้กล่าวแสดงความขอบคุณนะครับผู้ที่เข้าร่วมงานอวยพรวันเกิดนี่มีนายกรัฐมนตรีมาด้วยนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีก็มาตั้งแต่ตอนประมาณ เก้าโมงเศษ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปถึงนายกเนี่ยนะฮะพลเอกประวิตรท่านก็บอกว่า ขอบคุณข้าราชการทุกคนนะครับที่ได้ทุ่มเทเสียสละให้บ้านเมืองเดินไปข้างหน้าขอให้ทุกคนร่วมมือกันปรองดองรักใคร่สามัคคีกันร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อให้ประเทศสถาบันและประชาชนต้องก้าวไปท่านบอกว่าในปีนี้อายุ เจ็ดสิบ ย่างเข้าปีที่ เจ็ดสิบเอ็ด อายุมากขึ้นขอฝากน้องๆว่าต้องช่วยกันนะน้องๆนี่คงหมายถึงน้องๆทหารเนี่ยนะครับตำรวจด้วยหวังว่าทุกคนร่วมมือกันทำให้ประเทศชาติสถาบันอันเป็นที่รักและประชาชนครับ
ค่ะโดยสำหรับหนึ่งปีนะคะท่านก็บอกว่าผ่านไปเร็วมากในปีนี้ได้มาอยู่ในครม.อยู่กับนายกได้ทุ่มเทเสียสละต่างๆกับน้องๆนะคะแล้วก็อาศัยน้องๆทุ่มเทให้กับบ้านเมืองเดินไปข้างหน้าได้แก้ปัญหาเศรษฐกิจความปรองดองความรักใคร่ของคนในชาติสำคัญยิ่งทำให้สถาบันประชาชนหวังอย่างยิ่งนะคะว่าพรุ่งนี้จะครบเจ็ดสิบปีทุกคนจะทำให้ประเทศชาติและส่วนรวมเพื่อประชาชนทุกคนค่ะ
ตามที่ ที่ดีๆทั้งหมดอ่ะผมได้รับการสั่งสอนจากพี่ๆมาทั้งหมดอ่ะนะถ้าไม่ดีก็ส่วนตัวของผมเองก็แล้วกันนะ ว่าไง วันนี้ก็กราบอวยพรท่านในหน้าที่เป็น เป็นพี่ที่รักของผม การเป็นพี่เป็นน้องเนี่ย เป็นวันเดียวชั่วโมงเดียวก็เป็นละเป็นทั้งชีวิตอ่ะ เพราะนั้นก็ต้อง เคารพซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อกันแค่นั้นเองนะ
อย่างไรก็ตามนะคะในเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เดินทางเข้าอวยพรวันคล้ายวันเกิดนะคะทั้งนี้เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ามีของขวัญอะไรเป็นพิเศษเพื่อมอบให้พลเอกประวิตรหรือไม่นายกรัฐมนตรีได้ตอบกลับมาสั้นๆนะคะว่ามีหัวใจมามอบให้ค่ะ
แม่หวานทีเดียวนะฮะนายกรัฐมนตรีนี่ก็มาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วแล้วก็นายกรัฐมนตรีก็ได้พูดอย่างนั้นแหละครับก็จะทำให้ประเทศชาติเดินหน้ากันต่อไป